สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีชาวเวสป้าทุกคนนะครับผม ร้อนกันไหม อ้าวฝั่งนี้บอกร้อนฝั่งนี้ไม่ร้อน ยังไงดี โหวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มานะครับ ต้องบอกว่าเวสป้าเขาจัดงานยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ แล้วก็ได้รับความสุขกลับบ้านอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับผม พร้อมจะไปฟังโชว์ต่อไปได้ยังฮะ ไม่ได้ยินเลย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ขอบคุณมากครับกำลังจะขอเลย โอ้ ทำไมทุกคนดูไม่ร้อนเลยดูผมเหงื่อแตกโชกเลย โอ้คิดว่าร้อนจะเอาทิชชู่ไปให้ซะหน่อย เสียดายไม่ร้อนกัน เอาร้อนขึ้นมาเลยเหรอ ขอกินน้ำด้วยได้ไหมฮะ อีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงเดี่ยวของผมเองนะครับที่ ผมเป็นคนคิดคอนเซปต์เองด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในทุก process ของเพลงนี้เลยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ฟังอีกสักครั้งนะครับสำหรับใครไม่เคยฟังก็อยากให้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับเพลงต่อไปมีชื่อว่า ไม่ได้ทันได้บอกเธอครับ เบื่อหรือยังครับเนี่ย แต่พี่คนนั้นยืนหน้านิ่งอย่างนี้เลย คือผมเล่นไม่สนุกหรือยังไงฮะ เราแบบว่าโบกไม้โบกมือตามนิดนึงก็ได้ยิ้มนิดนึงก็ได้ครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ยังมีอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงใหม่ของผมเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามีใครได้ฟังแล้วบ้าง เคยแบบว่า มีโมเมนต์ที่แบบแอบชอบใครคนหนึ่งสักคนไหม แล้วเรารู้สึกว่า เราอยากจะอยู่กับเขาต่อ แต่ว่า มันก็ดึกมากแล้ว เราก็เลย ขอไปส่งเขาที่บ้านแล้วกัน ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ เราก็เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วสิ ไม่น่าเชื่อเลย วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเวสป้ามากๆเลยนะครับ ที่ให้ให้โอกาสผมมาอยู่บนเวทีนี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมางานเวสป้าคาราวานนี้นะครับผมยังจัดอีกหลายวันนะครับ แล้วก็มีศิลปินอีกมากมายเลยนะครับ มีทั้งของให้ช้อปปิ้งด้วยนะครับ และที่สำคัญขี่เวสป้ามาที่นี่กันได้เลยนะครับผม เพลงสุดท้ายครับ เหลืออีกหนึ่งเพลงที่ผมต้องร้องทุกงาน และเชื่อว่าทุกคนจะร้องตามผมได้ พร้อมหรือยังฮะ คนนั้นต้องเป็นเธอครับ